หมูหันก็หันไปแล้ว
อืม
นี่เป็นการรีดน้ำมันครับ
ซักให้เครื่องมันเข้านำเลยบ่ดำ
จากให้เครื่องมันเข้านำ
แม่นอืมให้เครื่องมันเข้านำ
โอ้ เรื่องไอ้ห้อยเป็นตะกินแท้เนาะเสียบจาน น้ำมันมันหลายแฮงเนาะเบิ่งพุ่นน่ะ
แม่น
ผงจากๆเลยครับ ยังอีกเฮิงบ่เสียบจานสิได้กินนี่
ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งครับ
อีกชั่วโมงหนึ่ง
แม่น
บ่เฮิงปานใด พอดีหิวข้าว โอ้ยสำหรับพี่น้องเบิ่งน้ำมัน
ผู้ใดเฮ็ดนี่โอ้
แตกกระจาดเลย
อืมผู้มักมันๆนะคักโลดเด้
มักมันๆครับ ใส่แจ่วแบบใดเฮามื้อนี้
อ๋อจวดๆเผ็ดๆส้มๆหวานๆนะบ่ดำ
จวดเผ็ดๆส้มๆหวานๆ
อืม นะเน้นเผ็ดๆรสแจ่วนะ
จัดเลยจาน สุกบ่สุกลุ้นเอาครับ
อืมคักบ่ดำน่ะสุก
สุกบ่ จัดจัดจัดแซ่บๆนัวๆเลยเด้อ เสียบ <laughs> ขีดบ่
อืม
โอ้เหลืองซึมเลยเนาะ โอ้ยสมุนไพรเน้นๆเลย
อืมฮ้อน
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง สมุนไพรหัวจิงไข่ข่า ตับมันเด้ซะ เป็นยังฮ้อนบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
อืมฮ้อน
เอากินพวมฮ้อนแล้ววะ
เนาะ
แต่ขนาดฟอนเขาก็ยังฟอนพวมเมาเนาะ
เบิ่งเด้อบ่ดำเด้อ
เอาเลยเอาเลย ตามใจฝีมือเชฟ โอ้ย ตับ ไผว่าดำตับเป็ดบ่แม่นนี่ เป็นตาแซ่บเด้ฮ้อน <laughs> จัดเสียบเทือง เสียบเทือง เวียกบ่มี เลาะอย่างเดียวโสดครับโสด
เออโฆษณาให้กันไม่ให้โสดก็ได้
โฆษณาให้นำแหล้วโสด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็แซ่บ เอ้าไป กินกันโลดเนาะบัดนี้เนาะเฮา
แม่น
หนึ่งสองสามสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้มากินปิ้งเป็ดครับนี่ โดยเชฟเทืองเป็นคนปิ้งให้กิน มากินนำกันแซ่บๆสุขุสุคน
โสดอิสระ
โสดอิสระ <laughs> ว่าเป็นเพิ่นหาเสียงสอทอเนาะนี่พี่น้องเอ้ยสูตรฝีมือมักจานเทืองมีเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ได้เนาะเอาแบบคร่าวๆนะครับ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดคือหมูหันนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าหยังก็แต่ว่าบ่บ่ได้แฮมเนาะมากินเลยจานเทืองยับ
แม่นเอ้า
นัวนัว
เข้ามาเด้อ
นัวนัว
ฝากพี่ตอนน้องสุขุสุคนพี่อันใหญ่ๆนี่นะ
อืมเขากินตับมันเด้อ
เอาเอา
อืม
โอ้เพิ่นก็จะกินของอ่อนแท้กินตับว่าซั่น
ตับเป็ดดำตับเป็ด
ตำตับเป็ด
อืม
แซ่บบ่เซฟเทือง
อืมไปกินแซ่บปานนี้บ่น่าสิโสดนะพวกพี่
สิฝากช่องบ่าวดำอยู่หาเมียให้แหน่สิว่าแนวนี้
อืม
<laughs> หาต้องหาเมียเนี่ยเอาเขาบ่เซฟเอา
อืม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 เบิ่งพี่จกให้
เอาคำใหญ่ๆในเด้อให้เซฟนะ
เข้าให้เซฟจาน
โอ้ คำน้อยโพดแล้วบ่ดำ ย้านได้โมมคำเดียวโลดเดะนี่นะ
นั่น
ออกช่องหาเมียบ่เดี๋ยวนี้
ออกช่องหาเมียแหละ
สโลแกนโสดอิสระ
อืม
ไผมักกะทักมาเด้อแล้ววะกินข้าวบ่แซ่บญ้อนบ่มีผู้สาวเพิ่นว่า
ตุยทั้งแจวเลย
อืม อืม
แซ่บหรือหิวข้าวเนาะ
อืมแซ่บโพด
อืม คำใหญ่ๆ
กินหลายๆใหญ่ไวเด้ออ้ายเด้อ
จัดเป็ดปิ้งเป็นโตเลยมันเนี่ยฝากพี่ตอนน้องเพิ่นขอมาแต่หึงแล้วได้
สั่วเป็ดมันสิแซ่บอยู่บ่เชฟ
ซั่วเป็ด
เคยได้ยินอยู่บ่
ต้มแล้วเอามาสีกันเนาะ
ต้มสั่วเป็ด
อืม
เคยได้ยินแต่สั่วไก่ห่านี่กินสั่วเป็ด
มือไม้ลองเอาหลังกรอบเด้อ
เนาะ
หนังกรอบไหมนะ
โอ้ มันสิบ่ได้เฮ็ดแต่ตีห้าหั้นบ่บ่ดอก
อืม
อืม
ให้เป็ดหันบ่
เอาแบบหนังกรอบบ่ดำ อืม
หอมหัวสิงไข่เนาะ
แม่น
บ่าวดำกินคนเดียวเบิดเลย
อืมมันเข้าไปแล้วเนี่ย
อื้อหือ กินหลายมันสิใหญ่เร็วเดะ เชฟเจ้ากินข้าวบ่แซ่บบ่เชฟ
แซ่บอยู่
<laughs> สโลแกนแม่นหยังของเจ้านะ
ฮะ
โสดอิสระ
อืมโสดอิสระ
อืม
อืม
<laughs> เป็ดตายก็รุดมือ
เป็ดบิน
จนขาดคุยกันโลด
เสร็จบ่ดำเบิด
เซ็ตตับแล้วนี่แสบใช่ไหม
อืม
อืมเรื่องศีลมัน แบบยังยังยังเกาะเพิ่นเอิ้นนะ
สามในบ่ดำ
อืมสำใน
อืมกรอบนอกนุ่มใน
ตุยเจียวคักโลด
กรอบนอกนุ่มใน
เพื่อพี่เพื่อน้องสุกคนนะครับเด้อ
อืม
อืม
อืม สูตรเชฟเราอะ
อืม
มื้อนี้แหละยายเพิ่นสิฮ้าย เพิ่นประกาศออก YouTube ว่าโสดอิสระ <laughs> ติดต่อสอบถามสนใจ
คันสิมากินผู้เดียวก็บ่แซ่บส่ำนี้แหละ
แม่น นั่งซุมกันมันแซ่บเด้อบ่ดำ
อืม
นี่คือว่าสั่นหงอยๆแต่แซ่บแฮงบ่
อืมครับครับเอามา
นี่เอ้า
อืม
แซ่บแฮงนะ
เอาเลย
แซ่บแรง แซ่บจั๊วจ๊วด
อืม
กินเบิดปากเชฟเทือง
ไตมันบ่
อื้อหือ
ยำปอดๆนี่นี่เนาะ
หือ
แม่น
กัดติดแข้ว
แจ่วก็
บรรยากาศเป็นตานอนวันเนาะ
อืม
อืม
แจ่วก็แซ่บๆนี่บ่ดำนี่
อื้อ
อ
อุ้ยอ่างพี่
หือ
ืม
อ่างน้องเฮา
จวดเชฟจวด
อืมเอาเดี๋ยวสิบ่ได้กินดอก
พิเศษข้าวเฮามื้อนี้
อือฮึ
อื้อหือ
ข้าวกับ
อืม
คำใหญ่ๆเป็ดก็เป็นโต
เราจะหิวข้าวแรง
อืม
ให้มากินคนเดียวก็บ่มาบ่ดำ
อืมแนวแซ่บต้องกินหลายคน
มันบ่ได้ซุ่มกันเนาะบ่ดำเนาะ
มื้อชวนเชฟมาจุตับนำเด้อ
บ่าวอันนั้นเด้ว่าหยังก็นังกะลีวัดบ่
อืมแล้วก็รีวัด
ฮังการีเพิ่นคาไปเฮ็ดงาน
หัวมันกินได้อยู่ดีเนี่ย
โอ้ยย่างคักเลยบ่ดำ
ย่างคักเลย
ยังบ่ทันได้ทาดาบี
ยังแบบ เค เอฟ ซี โหลดเบิ่ง
อืม
เบิ่งหนึ่งก็คือไก่ คือ คือเป็ดอบเนาะ
อืมหน่อยใช้ตาน้องนกซะเนาะ <laughs>
อืมจ้า
ที่ถือว่าตาเซพุ่นแหล้วเอ้า
อืม
นะบ่ดำนี่อืม
อืม
โอ้
พริกหยังคือบ่เผ็ดเนาะ
อืม
อื้อหือ
อื้อหือ
เป็นไปได้พริกบ่เผ็ด
อืม
สุดยอด
อืม
ขึ้นเมือนี่แหละเชฟสินั่งไห้กิน
เสิร์ฟเครื่อง
อื้อหือ
บักพริก
แซ่บติดใจเลย
เชฟเฮ็ดคักแล้ว
ปิ้งกะสีนัวๆเนาะ
เฮ็ดกินก็แซ่บ
อืม
แจ่วกะเสียบเผ็ด
อืม
เข้ากันลำๆเพิ่นว่า
รูปก็หล่อ
อืม
โสดก็โสด
ยังแต่แต่บ่รวย
บ่ต้องเอารวยดอก เอาพอได้กินคู่มือนี่นะ
ซื้อเลขฮานอยเอา
อืมสันคอนบ่
แซ่บเนาะ เป็ด มันคือเป็ดพะโล้เลยเบิ่ง ปิ้งเป็ด
ทางนี้แฮนอย่างเดียว
อื้อหือ
แซ่บ
เห็นบ่เซาเลยบ่ดำตั้งแต่มาแล้ว
อืม แซ่บบ่ สุดยอดสอดดุด
อืม
เอาแม่เชฟดึง แซ่บ
มันนำมาเป็ดกัน
อืม
ขายเป็ดได้รอบนี้ขายเป็ดให้บัดดี้
ไอเป็ดในบัดดี้
<laughs> โลจักบาท
ร้อย
<laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เป็ดก็เลี้ยงเองพี่น้อง
แซ่บกว่า แซ่บกว่าเป็ดอันอบพะโล้อีกเด้
จะนายส่วนบ่ดำมาตัวใหญ่กว่านี้อยู่ มันน้อยโพด
อืม
บ่
อืมไผคือบ่กินอันนี้นะ
บ่ทันบ่ดำเลย อืม
อืม
แบบเป็นน่องเลยเพิ่นจัด
ขาสีของฝาเลย
เอาให้น้องนกอันนี้
อืม
เอา บ่จาน
ให้เซฟเนี่ย
จัด
โอ้ย
เอาผู้ละขานี่ อ่าพี่
อืม เอ้า
จัดแบบแซ่บ
อื
เห็นแต่ตับมันค่ะนะ
ม
อ้วนขึ้นย้อนเชฟมาเฮ็ดกับข้าวสู่กินนั่นแหละ แซ่บคักบ่
อืม
ถืกเลขฮานอยก็เด้อสิซื้อเลี้ยง
อืม
จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเบิ่งเอาโลดครับ
เอ้า
อืม
เบิดแล้วบ่เสพ <coughs> บ่ดำ
โย
อ้าว เชฟเทือง บ่ดำกินจนเบิด
อืม
หนังกรอบ
มามา
โอ้ยอันนี้ได้ของแซ่บนะบ่ดำ
ตีนจุ
เย็นอ่อน
อืม
เขาเอิ้นเอ็นอ่อนติ
อินแก้วอินแก้ว
ข้อยคือเอิ้นตีนจุ้มกันนะ
<laughs> ที่จุ่มไปอยู่แถวสกลหมดแล้วเนาะบ่ดำเนาะ
มันจุ่มๆคือกันนั่นแหละ เอาเข้าบ่เชฟ
อืม
อืม
อืมคุยกับพี่คำใหญ่ๆมึงตัว
เอามึงดู
มึง หยิบข้าวไงก็จนสิเบิดเนาะ
อืม
บกเลย
อืมเอาครับเชฟ
อืม
อืม
อ่างพี่น้องน้อง
อื
ผม
ม
ง่าย
อืม
กินบักพริกอย่างชิ้นใหญ่เร็วได้ขนาดนั้น
หัวแน่เอาอยู่บ่ มาหัวก่อน
อืมอยู่คนละส่วนซะ
หัวบ่อยากสุกปานใด หัวบ่อยากสุกปานใด
พอดีหวาน อืม
เห็นบ่เด้อ
ขาย ขายเพิ่นก็ยังขายให้เบิดเนาะกินเราก็ต้องกินให้เบิดซุอย่างซุแนวนะ
อืม ว่าบ่ดามจะพากินขนมันเด้
อืม
อืม
อืมโอ้
อืม
เซฟก็เฮ็ดให้กินบ่เป็นเด้อขนมันเด้อ
บ่ดำจะกินข่อยแล้วข่อยย้านมัน
อืม
อืม
ขนเป็ดเด้จ้ะ
หืม
หมดแล้วบ่ล่ะ
มันเป็ดทอดกรอบบ่
อืม
บอกว่ากินของคนฮะ
อืม อันนี้เครื่องเครื่องอบสมุนไพรบ่
สมุนไพร
แม่น
สมุนไพร
เชฟมาอีกไหมอะ
เอาแม่เหรอ
อืมอืม
อืม
ยังเลย
เอาพริกแค่นั้นนะเชฟ
อืม
เชฟเอาพริกแค่
อืม
เชฟสิกระเพาะขึ้นมื้อนี้ละ
อืม
อืม
ผักเชฟเก็บมาบ่
มา โอ้ย
กินแจ่วๆก็แซ่บเนาะเชฟเฮ็ดน่ะ อืม
เล่ม
ลืม อันแล้วเขาบอกให้ปิ้งสองตัวบ่ปิ้งสองตัว เชฟผิดพลาดแล้ว
เอาพอดีอิ่มพอดีแซ่บ
อืม
นี่จงไว้ยังอันนี้
อืมดึงเข้าไปบ่ดำ
เอา
อืม
ซ้อมมาแล้วบ่มีหยังก็ได้บ่ดำเอ้ย
เลื่อมบ่
อืม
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 เกี่ยง
อืม
เอาบ่ดำเอา
ไปลายเลยได้บาด
แซ่บจวดนะ
เอาหัวจิงไข่บ่ดำ
<laughs>
อืม
เป็นได
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
เฮิงได้นำกันหลายคนเนาะ
กินกันหลายคนเด้อพี่น้องเด้อกินหยังก็จังสิแซ่บสินัว
อืม
เนาะ
แซ่บคัก
แม่น
มื้อนี้ก็อ้ายชายก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ครับ
ก็เลยมานั่งกินนำกันคือเก่าเอาฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจเด้อครับเด้อเมื่อได้บัดนี้
โสดอิสระ
แม่กินอยู่เพื่อนบ่มันบ่อิ่มเด้อ
<laughs> เอา เอา
อ่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับน้ำอบน้ำต้มเด้อพี่น้องเด้อสิเอามาไว้มักใส่กับเป็ดเฮาเป็ดปิ้งมื้อนี้โดยเชฟเทืองครับสวัสดีพี่น้องเฮาเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้ช่วงนี้เพิ่นว่างงานครับมักใส่หยังแน่ล่ะฮะ
มีหากผักชีครับ
หืมหากผักชีพริกไทย
พริกไทย ตะไคร้
ตะไคร้เอา
ครับผมอ่ะ
ขั้นตอนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเมนูเป็ดครับมื้อนี้
พริกยัดไส้
เชฟเทือง
ใบเตย
ยัดใส่ใบเตยเอาแซ่บๆเด้อมื้อนี้
ครับเออยัดเข้าไปเลย
เอาเป็น เมนูปิ้งเนาะ
ครับ
อืมเอาเครื่องปรุงเครื่องเทศนี่ยัดเข้าไปเลยพี่น้อง
แม่น
ยัดเข้าไปเพิ่นคั่วเรียบร้อยนะครับบ่ได้คั่วให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งมาถ่ายวิธีการสิปิ้งเพิ่นว่าโอ้นำเครื่องอบคือฟดคักแท้เอ้
อย่างไรสิบ่ดำใบเตย
หืม
ใบเตยเข้าไปแล้วบัด
ใบเตย
หอมๆ
ใบเตยหอมๆเตยหอมบ่
แม่นคาดไว้บัด
คาดไว้ <laughs> คาดไว้หรือหยิบไว้
ไว้
อะไรก็ได้เอาเลย
บ่ให้น้ำมันออกนะบัด
น้ำนัวบ่
แม่น
อืมหยิบหยิบหยิบให้มันแจบกันเอาเฮ็ดได้บาดนี้โอ้แจบคักว่าเป็นหยังพุ่นแล้วนี่เนาะ
ครับ
คอมันก็นั่นบ่
นี่ไว้คือกัน
หยิบไว้เบิด
แม่น
เพราะว่าเพิ่นดึงเครื่องในมันออกนะครับทางในมันโอ้ยปิ้งแฮมๆเฮ็ดคือหมูหันนี่เด้อ
ครับ
<laughs> เอานำอบมีเครื่องอบแน่บ่ใส่
แม่นได้บ่เด้อ
ใส่ขมิ้นนำแน่ให้มันเหลืองเห็นบ่ให้มันเหลืองเวลาปิ้งมันจังสีเหลืองแต่ว่ามันหอมเครื่องอบเนาะนี่เนาะโอ้เมนูเป็ดปิ้งครับช่วงนี้อาจารย์เล่าบ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็มาหากินข้าวนำบ่าวดำและลาวะเอาซ้ำข้าวซ้ำน้ำบ่อึดอยู่อึดกินดอกพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกคอกนาเฮา
แม่น
กินหยังก็ได้เป็ดนี่ก็เป็ดมาแต่เราเพิ่นนะครับนี่อาจารย์โอ้น้ำหอนลวกเลย
ครับ
มักซุ่มให้มันเข้ากันครับบัดนี้ เอ้ยเหลืองอมเชม พูน อืมเอาถ้าไปปิ้งน้ำกันพุ่นแหละบาดนี้ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังครับมักไว้ประมาณจักนาทีฮึ
ประมาณ สิบนาที
ประมาณสิบนาทีเด้อครับนำเครื่องพะโล้เนาะเครื่องอบ